สวยมากค่ะนางพญาผู้งามผู้งามคัก สมบูรณ์ สมบูรณ์พร้อมอวบใหญ่ คุณน่ะ อืดพี่น้อง ผุดโพ มาพ้อของงาม มาพ้อของงามพี่น้อง งามหลายพี่น้อง สองอันใกล้ๆกันเลยจ้ะ งามหลาย จอดรถขวางทางขวางลำมากเลยจ้ะ Ta min väska, min เหยียบเอา ลุงป้าน้าอา ดู แอบอยู่ในโพรง โพรงหญ้าแฝก ปาด โอ้ย มันอยู่ในโพรงคักโพรงแน่ แม่แป้งอยากย้าน โอ้ย เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวก่อน อยู่ในโพรงคักย้าน เออ เดี๋ยว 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 อ๋อ
Den?
Yes. Nej, inte den. Jag ser väska. โอ้ย หลายพี่น้อง เบิ่งดู หม่องเดียวไหม เดี๋ยว รื้อป่าให้ดูก่อนนะ โอ้ย เอายากจังซี่นะ ป้านะอาจะเอายากยาก โอ้ย แตกเลยเห็นป่ะ เฮ้ย อยู่ในนี่ไหม
Jag ska gå ner där borta igen då.
อ๋อฮะ
Där vi hittade så många.
Ja, göra sen. Vi kan inte köra backa. Kan jag göra när vi kommer. คุณน่ะ
Jag såg att det
ท้องหยาเนาะ Det var mycket där. แสงแล้วจ้ะ น้อยๆก็เอา ผู้เฒ่ามาก ย้ายข้างบ้านแล้วสั่ง น้ำปลาหกหลายจับพี่น้อง เนี่ย เดี๋ยวก่อน ค่อยเอานะ เพราะมันเนี่ย เดี๋ยวมันแตก เนี่ยพวกดอกเนี่ยกำลังพอดีนี่ งามบ่ขาดอุลุ ตัดขาปุ๊บโยนใส่กระทะเลย นะ โอ้ตะมุติมิน่ารักแท้ เนี่ยแม่แป้งชอบเก็บเนี่ย ปาดพี่น้อง ใหญ่ นี่กระดอกกระเดีย นะ
Jag är här. Här.
กำลังอ้อๆนะ เห็ดแปลกประหลาดพี่น้อง อุ้ย เอาจังใดล่ะบัดนี้ ต้องใช้มีดนะคะ บกมีด แล้วเขาอยู่ข้างในไหน นะ พะนะใหญ่โพด แต่ว่ามันแอบอยู่ข้างในพุ่นน่ะ สองอันพุ่น อยู่ข้างในน้อย Yes สวยมากเลย เห็ดผึ้งขาลาย Yes, small perfect. สวย สวยมาก สวย ลุงป้าน้าอาจ๋า งามหลายพี่น้อง งามหลายพี่น้อง น้อยๆกำลังขึ้นตุมุติมิอยู่ เต็มอยู่ โอ้ยพี่น้อง เอาก่อน ใช้ราคา ทางใด
Der har noen tatt.
ตุมุติมิกำลังขึ้นจากดินจ้ะ ขุดเอาจากดินนี่แหละเฮา <laughs> เอ้ย ได้ดอก นี่จ้ะ มัน ผลงานมื้อนี้จ้ะลุงป้าน้าอาจ้า พ่อมองข้าแต่เก็บท่านตะแลน พอไปอีกป่านึงไปพ้อหม่องคออยู่หวานไหม แบตเตอรี่หมด ติดติดติดดับไปเลย สงสัยมันสิฮ้อนแฮงแหม บ่ได้ถ่ายให้เบิ่งเลย ถ่ายให้เบิ่งหน่อยเดียวนึง เสียดายแฮง แบบเป็นเรียงเรียงกันอยู่เป็นตับเป็นตับอยู่ เป็นน้อยๆ น่าฮักอยู่ โอ้ย แบบบ่มีเวลาแล้ว สิมาฮับลูกพร้อม ดึงเอามาถึงป่าแล้ว แม่แป้งบ่ สะออนบ่เลย แป๊บเดียวเอง ขับรถว่าเข้าไปดูแป๊บเดียว ดึงขึ้น ดึงขึ้น ดูดิ โอ้ยจ้า เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปพาไปเก็บบลูเบอร์รี่อีก แล้วไปเก็บเห็ดอยู่อันเมืองอันเยินเชอปิงอีกเนาะจ้า ไปพ้อกันพรุ่งนี้นะจ้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ขอบคุณสมาชิกเก่า สมาชิกใหม่ที่เข้ามาติดตามและคอมเมนต์ให้กำลังใจ และคอมเมนต์ให้แม่แป้งปรับปรุงตัวจังซั่นจังซี่นะจ้า จ้า ขอบคุณหลายๆเด้อ เดี๋ยวแม่แป้งสิตามตามนะจ้าเด้อ ไปพ้อกันคลิปหน้าจ้า สวัสดีค่ะ